ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ละครใบ้เหรอครับ
ยิ้มแอบยิ้มก่อน
นั่นเสียงในหัว
เสียงในหัวด้วย เยอะนะ อันนี้เป็นเสียงแนะนำวันนี้มาร่วมเปิดต้นเป็นไงบ้าง
ครับจริงๆนี่มาเปิดต้นคริสต์มาสด้วยกันครั้งแรกเลยปะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เคยเปิดไปแล้วครับ
อะไรกันครับเนี่ย
อ่ะอันนี้ไม่มีคนผิดพี่ไม่ผิดนะ อันนี้ไม่ต้องจดชื่อนะพี่ไม่ผิด
แล้วผมก็มาจี้ตอบโอ้
เอาก็จำไม่ได้
เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ถามว่ามันเกิดที่ไหนมาแล้ว
มันคืออดีต
แต่ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่
เซ็นทรัลซีครับ
อ่ะเอาใหม่
สกาย
อ่ะงานนี้ก็จะกลายเดินเข้ามาใหม่
ผมไม่น่าตอบเลย
Take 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 take
อ่ะ take ใหม่ take เออ หนึ่งสองสามอ่ะเดินเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม
โอ้เมื่อกี้เหมือนฝันเลย
ใช่เป็นไงบ้างมาเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี
ครับก็ดีใจมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าเราได้มาเปิดตัวที่เซ็นทรัล
ครับผม
Embassy ครั้งแรกของพวกเราเนาะแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
ยังมีแบบทาง Sticky น้องน้อง
Sticky Lab
Sticky Monster Lab นะครับที่ได้มา
ครับผม
collab กับเซ็นทรัล Embassy เป็นที่แรกด้วย
ใช่ครับก็วันนี้นะครับกับงาน
ก็
Funny Little Maze
ครับผม
ครับก็พวกเราได้เดินดูแบบว่า ครบทุกชั้นเลยครับน้องๆน่ารักมาก
ใช่ใช่น้องๆใช่
แถมได้เจอมาสคอตด้วย เนาะน่ารัก
ตัวจริงตัวจริง
โดยปกติแบบว่ามีเทศมีเขาเรียกอะไรมีวีรกรรม ช่วงคริสต์มาส
ความทรงจ
ตายละโรงเรียนไทยซะด้วย
มีซ่อนขนมอะไรกันไหม
ขนม
<laughs> ซ่อนขนมเหรอครับ ช่วงคริสต์มาสเหรอช่วงปกติโรงเรียนถ้าโรงเรียนอันนี้นะจะชอบ เอาแบบให้นักเรียนเอาของขวัญมาแลกกันตามงบตามโหลด
ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเหรอ
ตามงบ แบบว่าสมมติแบบให้งบ300 บาททุกคนในห้องก็เอาเงิน300ไปซื้ออะไรมาแลกกัน
อ่า
นี่คือความทรงจำของนานิ
เฮ้ย มีด้วยเหรอเอาเป็นว่าโรงเรียนคุณนี่คือแบบไม่ใช่โรงเรียนไทย
มี เป็นโรงเรียนในไทยแต่เป็นโรงเรียนคริสต์
มันหมายถึงว่า
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นโรงเรียนคริสต์อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
สกายนะคะ
โอ้ผมไม่เคยเลยอ่ะ คือถ้าช่วงคริสต์มาสก็คือจะอยู่บ้านแล้วก็เปิดหนังดู
อ่า
DVD เสียบ DVD ไปแล้วก็ดู Home Alone รู้จักไหมครับ
อ๋ออยู่บ้านคนเดียว
ใช่ <laughs> รู้จักอีกว่า
<laughs> รู้จักรู้จักจะเคยดูที่เป็น
ที่เป็นโจรเออที่
เด็กที่เป็นเด็กอยู่ในบ้านแล้วมีโจรมาแบบทำจะมาปล้นใช่ไหม
เออใช่ ใช่
เคยดูเคยดูครับเคยดู
นี่ โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย
มันก็เป็นเทศกาลเหมือนเขาให้ของขวัญกันด้วยแล้วถ้านานี้ต้องให้ของขวัญสกายคิด อยากให้อะไรเขา
ให้คำอวยพรให้คำอวยพรครับให้คำอวยพร
แกล้งอวยพรซิอวยพรยังไงเพราะอวยพรกันมา
ไอ้นะครับ เนี่ยชอบหลอกถามอันนี้ก็เผลอพูด
ตั้งอวยพรคริสต์มาส
ก็กลัวพูดผิดอ่ะ
เออคริสต์มาสนี้นะ
ครับก็
อยากบอกอะไรถึงแฟน
จริงๆก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขละกันหรือว่าถ้าอวยพรให้สกายจริงๆอันนี้จะอวยพรเรื่องที่กำลังถ่ายอู The Series อยู่ให้แบบให้เราทำแบบโปรเจกต์นี้ผ่านไปด้วยกันด้วยดีอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ๆครับ ใช่นี่เปิดกล้องไปแล้วคิวหนึ่ง
ครับครับ
แล้วสกายอวยพรอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปว่า
ครับ Merry Christmas ครับก็ขอให้
ครับ
แฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็นานี้ด้วยนะครับขอให้ ปีนี้เจอซานต้า
เจอซานตาคลอสตัวจริง
ใช่ไหมเพราะว่าปีที่แล้วบอกว่าอยากเจอ
ใช่ผมอยากเจอซานตาคลอส
ครับ
แต่ยังไม่มาเพราะว่ายัง
is coming
เพราะใช่กำลังมา
กำลังมา
เพราะซานตาคลอสไม่ว่างเพราะมันบินทั่วโลกอะพี่เขามีคนเดียวมันไม่พอหรอก
ใช่ น้ำมันหมด น้ำมันหมด
ใช่ครับเขาบินทั่วโลก
เขาใช้กวาง
ก็กวางบิน
วางบิ
กวางน้ำมันหมด
อะไรนะ
กวางน้ำมันหมดเหรอ
กวางเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีแล้ว
อ๋อเขาติดเจ็ตเหมือนกัน
เป็นกวาง iron
อ่า
กวาง robot
หรือว่าให้สกายเป็นคุณซานต้า
เอาทำไมเป็นผมแล้วล่ะ
อ้าง ถ้าสกายบลูเซต้าผมกลายเป็นกวางเลยนะงั้นอ่ะ
อ้าว
เลยเหรอ
อ้าวเหรอ
เอาก็มันไม่รู้ครับมันดูต้องคล้องจองกันไป
เอาจำไป
ครับ
เอออ่ะฝากให้คนมาชื่นชม
ครับก็นะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับใครที่ผ่านมาเซ็นทรัลบาซี่นะครับหรือว่า
ครับ
อยากมากินข้าวมาช้อปปิ้งอันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาลองมาที่เซ็นทรัลบาซี่เพราะว่าตอนนี้ก็มีอย่างที่บอกมี
ใช่
exhibition ของนี่ครับ นี่งาน Funny Little Mess ครับผมก็มีน้อง
Funny Little Mess ครับ
Sticky Monster นะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยสามารถมาถ่ายรูปเล่นมาแบบทำกิจกรรมต่างๆแบบมาดูตามแบบแต่ละชั้นเนาะมีแบบน้องๆเยอะน่ารักมากก็มาถ่ายรูปเล่นมาช้อปปิ้งมากินข้าว
ใช่ ครับใช่ครับมาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่
หมดแล้ว
4 มกราคมเลยนะครับเรียกว่ายิงยาวนะครับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนไปถึง New Year เลยครับผมก็
ครับ
มาร่วม
ครบ
celebrate กันได้ครับ
เมื่อวานบวงสรวงกันไปแล้ว
เปิดกล้องแล้วครับ
เปิดกล้องครับ
เปิดกล้องเลยเหรอคะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ทุกคนถามกันมานาน
ถือว่าเป็นการ grand opening ที่แบบว่า นี่สินะกองถ่าย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นี่ คือแบบว่าไม่ได้ถ่ายมานานแล้วไง
ครับ
คือตั้งแต่ High School Frenemy High School Frenemy จบมาก็
มีมูเตเลิฟมูเตเลิฟ
เกินปีแล้วอ่ะ อ๋อลืม
โอ้โห
ปล่อยคนละโป๊ะ
เออก็ถ่ายมูเตเลิฟกันไปดิ
ใช่แต่โมเดลเลิฟแบบเป็นโปรเจกต์แบบสั้นสั้นมาก
ครับ สั้นสั้นสั้นครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
ใช่ครับแต่ว่ารอบนี้คืออูนี่คือแบบว่ากลับมา รับบทบาทเต็มตัวเนาะ
แบบค่อนข้างหนักแล้วกันเรียกว่าค่อนข้างหนักสำหรับพวกเราสองคนครับ
ใช่ ใช่ก็
ไม่งั้นอยากให้พูดถึงภาพ fitting ออกมามันสื่อสาร character ยังไง fitting ที่มันปล่อยออกมาเมื่อวานอ่ะ
ดูแค่ชุดแล้วกันอย่าดูหน้าพวกเรา
ใช่ไง เออดูแค่ชุดมันดูแบบ
ก็ชุดก็เป็น character แต่หน้าอาจจะยังไม่ character
ทำไมไม่ continue เหรอ
ไม่ก็ fitting ไงมันก็ fitting
อ่ะ
เราก็ไม่
เพื่อชุด
ไม่เพราะว่านานี้บอกว่าพูดที่เชียงใหม่ว่ากินเยอะขนาดเนี้ยกลับไปจะต้องทำยังไงให้ผมไม่ทันซีรีส์เปิด
<laughs> ครับ
พูดเมื่อวานซืนอีกวันหนึ่งเปิดกล้องเลย
อ๋อครับไม่ทันไม่ทันผอมจริงๆ
เออ
ไม่ทันผอมครับ
จริงๆมันต้องผอมขนาดไหนให้มันเข้ากับชุดเหรอหรือว่า
เออ
หรือแค่เพื่อรูปร่างไงเราแบบอยากดูแลสุขภาพ
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะยังบอกไม่ได้กันเดี๋ยวรอดูรอดูขอเป็นความลับไว้ก่อนครับ
อ่า
คือไอ้ที่ปล่อยออกมาคือไม่ใช่เลย
ยังไม่100%
คือชุดอะอาจจะ 100%
ชุด 100%แล้วครับแต่ว่าเรื่อง
ใช่ครับ
character อาจจะยังเห็นแบบไม่ 100%ทุกคนอาจจะยังตีความแบบไปตีความกันอยู่อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่ teaser ตอนนั้นมันยังอยู่
pilot ใช่ไหมครับเมื่อปีนู่นปีที่แล้ว
แต่ว่าเออ pilot ตอนนั้นอะ เออ
คือให้ลืม pilot ไปหรือว่าไง
ก็ ต้องติดตามดูครับ
<laughs> ติดตามพูดไม่ได้
พูดไม่ได้จริง
พูดไม่ได้เขาบอกว่า
จริงๆครับ
character ไม่ ยังเดินไม่จบไง
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน งานนี้กังวลเรื่องหุ่น
หุ่นด้วยเรื่อง เรื่องการแสดงด้วยเรื่องทุกอย่างเลยครับเกิดเรื่องแบบ ทุกอย่างที่จะทำในอูคือมีแต่เรื่องที่แบบต้องระมัดระวังครับผม
ๆใช่
ขออะไรมาเป็นพิเศษไหมว่าแบบไม่ปรับเพิ่มนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับผู้กำกับ
เขาเมื่อวานเขาเจอเราสองคนเขาอยากให้เราเพิ่มตรงไหนหรือว่าลดตรงไหน
อ๋อ มีอยู่แล้วครับก็เป็นคิวแรกก็ อาจจะแบบยังต้องมีแบบว่าการ adjust
ปรับสมดุลใช่ครับให้กัน
ต่างๆไปครับแต่ว่า อ่านบทแล้วสนุกมาก
ครับ
น่าติดตามทุก EP เลยแล้วก็
ไม่อยาก spoil เอาจริงๆครับถ้า
เออ
spoil มันจะกลายเป็นแบบมันจะดูไม่น่าติดตามจริงๆก็เลยขออุบไว้
ใช่ใช่
ขออุบไว้จริง
ครับ ครับ
ทำไมนานี้ดูเลิ่กลั่กอ่ะ
ๆไอ้นะครับ ผมดูเรื่องลากเหรอ
ไม่ดูแบบดูเหมือนมีอะไรอ่ะดูเหมือนอยากเล่าแต่ว่าเสียงในหัวมันแบบ
ต้องอุบไว้ครับต้องอุบไว้ต้องอุบไว้
ต้องบอกว่าพี่วาผู้กำกับ research ทำการบ้านเรื่องนี้หนักมาก
ใช่ครับใช่ใช่
ครับก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ครับ
รอให้ทุกคนได้ติดตามปีหน้านะครับ
ครับ
อย่างตอนแรกที่ pilot ที่เขาบอกไว้ก็คือนานี้ต้องมาเป็นคนปกป้องสกายยังเป็นอย่างนั้นอยู่ปะ
รอติดตามเขารอ
เราอูเรื่องเดียวกัน
ถ้า ไม่งั้นถ้าพี่ถามในแนว
เราอูเรื่องเดียวกัน
พี่ถามสมมติถ้าเราต้องปกป้องสกายเราทำได้ไหม
ได้เลยครับ
ยังไงยังไงลอง cast ให้พี่ดูหน่อยพี่อยาก
นี่หลอกกันนี่อีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่แค่ถามมาถ้าต้องปกป้องสกายต้องปกป้องยังไง
คือ
สมมติเป็น character ไม่ต้องแบบว่านานี้ปกป้องสกายเป็นแบบว่าพีทปกป้องนิรันดร์
อ๋อเป็นผิดเอ้ยเอ้า
สมมติไงสมมติ
สมมติไงใน charac ในเพราะว่าใน pilot มันเป็นอย่างนั้นอยู่ไง
อ๋อเอาใน pilot นะ
เออที่ต้องแบบว่าปกป้องนิรันดร์ยังไง
ใน pilot ก็อย่างที่พูด
เฮ้ยเพื่อนผมสติไม่อยู่เนี่ย
พีท
เราก็ action โอ้เมื่อคืนเลิกกองสะดึกด้วยแล้วก็
อย่านะ
action ไงใช่ action แบบว่า
อะยังไงต้องปกป้องยังไง
เราก็จะทำการต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่างใช่ครับ
คือถ้าใครได้ดู pilot เขาก็จะเป็นสายแบบว่า physique ไงสายแบบว่าร่างกายดี
ครับ
ไม่เพราะตอนนั้นน่ะตอนปล่อย pilot ตอนนี้บอกว่าอุ้ยสกายตัวสิ่งที่ห่วงคือสกายตัวใหญ่กว่านานี้เราจะปกป้องเขายังไง
ครับ
ตอนนี้ผมตัวเล็กกว่าแล้วครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหม หรือเปล่า
ซึ่งผมต้องตัวใหญ่กว่า
แต่เมื่อกี้บอกว่าจะลดจะ
ต้องลด
เฟิร์มเฟิร์ม
ขอเป็นเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนผมเปลี่ยน character พีทให้เป็นอ้วนแทน
อ่ะมันไม่มีการแบบขายไปกลางเรื่องเพื่อเปลี่ยนสกายมาปกป้องเรา
ไม่มีครับนานี้ยังคงต้องปกป้องสกายครับผม
อ้าวอ๋อคือยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
หรือเปล่า หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ช่วยปกป้องกันได้ไหมจะหลุดหมดแล้ว
ช่วยปกป้องกันได้ไหมครับ
ไม่คือกำลังเหมือนว่าเราคุยคนละเรื่องกันอะไอตอนที่เราดูตัวนั้นกับตอนเนี้ย
อ่ะแต่ไม่เอาเดี๋ยว
เอางี้ ไม่ได้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันมาปีนึงแล้วเป็นยังไง
มันต้องจูนกันไหมหรือว่าไงถ้าหมายถึงใน part ของกองถ่ายไม่ได้
อ๋อ
part ของ
ใจละ
อ่า
จริงๆก็ แทบจะไม่ได้จูนอะไรนะเพราะว่าในชีวิตจริงก็เจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ มันค่อนข้าง connect กันแบบว่าง่ายมากครับใช่ อยู่แค่เป็นมันจะยากแค่ที่ว่า
อืม
character พีทกับนิรันดร์แบบมันจะเป็น character ใหม่ที่พอมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบ อะไรใหม่ๆใช่อะไรใหม่ๆ
หาเคมี ที่ไม่ซ้ำกับเซนชินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่อันนี้ก็จะมามีความแตกต่างตรงนี้ความยากตรงนี้
แต่ว่าสกายก็ต้องทำตัวเล็กเพื่อให้
อันนี้
พีทหรือนิรันดร์นะ
นิรันดร์ไง
พีทครับพีท
พีทปกป้องนิรันดร์นิรันดร์ต้องตัวเล็กใช่ไหมทำให้เขาปกป้อง
พีทอะพีทเอาพีท
ใช่ครับจริงๆแล้วพีทเขาเป็นไททันยักษ์ครับ จาก Attack on Titan
เออ
ครับ
ทำไม
ตอนนี้พีทกำลังงงอยู่ว่าเป็นอะไรอยู่
เออพี่กำลังรู้ว่าตัวเองคืออะไร
แกล้งบ้าไปเลยตอนนี้
เราโดนหลอกถามเยอะเกิน
แกล้งบ้าละ
แล้วก็พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่นานีไป
ครับ
เชียงใหม่แล้วไปบริจาค
ครับครับ
อะไรที่ไปที่ไปที่มาอะไรยังไงที่บริจาค
อ๋อก็จริงๆก็อยากทำบุญวันเกิดแหละครับอยากทำบุญวันเกิดแค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรเพราะว่าก็มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเราแบบเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเราก็อยากทำอะไรเงี้ยใช่แต่จริงๆก็ ที่ไหนนี้ได้ทำคนเดียวเพราะว่าเราก็เกรงใจเราเกรงใจทุกคนอะไรแค่นั้นเองแล้วสุดท้ายก็เลยแบบ เหมือนพระเขาก็สอนมาว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเชิญชวนให้แบบเชิญชวนทุกคนด้วยนะจะได้แบ่งปันทำบุญ
ใช่
ใช่อะไรแบบ
คือเหมือนนานี้คุยไลน์กับพระอาจารย์แล้วก็แบบว่า
ใช่อันนี้ตอนนั้นอันนี้เกรงใจแบบเกรงใจมากแบบไม่กล้าบอกใครว่าแบบว่าไม่กล้าบอกใครว่าเราจะแบบทำบุญนะอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกเหมือนแบบเราจะไปบังคับเขาไหมหรือเราไปขอเขาไหมก็เลยแบบเราก็เลยแบบอ่ะเราเลือกทำคนเดียวแล้วพระอาจารย์ก็มาสอนว่าแต่ไม่เป็นไรมันเป็นความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าเราทำครั้งนี้เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยบอกบุญตอบต่อไปนะอะไรเงี้ยใช่ใช่
เอาวันเกิดนานี้ให้อะไรคะสกาย
ให้ไปแล้วครับ
ให้อะไรไปคะ
อ๋อ
คำถามคือให้อะไรให้อะไรไป
ครั้งที่แล้วก็ให้รองเท้าเรา
ครับ
เราให้อะไรเขา
ผมก็ให้ของดีๆกับเขาครับ ให้ของที่เขาชอบ
เอางี้คือเป็นของที่ผมชอบมากๆแต่ว่าขอเป็นอุบไว้เพราะว่าสกายเขาก็ไม่อยากให้บอก ใช่
แล้วเราจะได้เห็นอันนี้ใช้ไหม
ผมใช้ส่วนตัวครับไม่สามารถเอาออกมาใช้ให้ทุกคนเห็นได้ครับผม
เป็นสิ่งที่เขาชอบอ่ะ
ใช่ครับใช่ แต่ว่าดีใจมาก
แต่คือเรารู้ว่าเขาชอบอันนี้เราเลยซื้อให้หรือว่า
คือตอนแรกอยากซื้ออย่างหนึ่งแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งแบบว่าโดนคนจองตัดหน้าไป ก็เลยไม่ได้คืออีกอันหนึ่งคือถ้าได้ก็เหมาะกับเขามากๆซึ่งแบบน่าจะมีโอกาสได้ใช้จริงแล้วก็น่าจะเท่แบดมาก
พี่จะได้เห็นไหมอะนะ
อะไรนะครับ
พี่จะได้เห็น
ถ้าสิ่งที่สกายให้นานี้มาอาจจะไม่ได้เห็น
เป็นสรรพนามนี้ไอ้เหรอ
อะไรนะไม่ใช่
โอ้ย
ให้
เธออย่ามา
สิ่งที่สกายให้นานี้มาอาจจะไม่ได้เห็นแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นแรกที่สกายจะให้อ่ะก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นแต่ว่าดันแบบดันหมดไปก่อนบนโลกนี้ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วเขาอยากเห็นนานิไปวิ่งด้วยตอนเช้าทำไมเขาไม่ไปกับ
ผมเจ็บเข่าครับ
เออ
ผมเข่าอักเสบตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วใช่แล้วเคยไปวิ่งกับสกายแล้วเขาวิ่งไวไงแล้วเราแบบเราเสียฟอร์มไม่ได้
เออ
เราก็พยายามวิ่งคือแบบเก็บฟอร์มแบบว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเหนื่อยมากนะ
ฮึบฮึบอ่ะฮึบอ่ะ
แต่สกายก็จะคอยมาแบบหันมาถามตลอดว่าไหวปะเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าในใจว่าแบบหน้าผมออกขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆคือผมก็แบบกำลังเก็บฟอร์มแบบ ไม่เหนื่อย
เออ
อืม
แต่พออีกวันอะไข้ขึ้นแบบไข้ขึ้นแตกเลยครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้วิ่งอีกเลยใช่ครับ
พี่เคยเห็นคนปากคนเวลาออกกำลังกายไงปกติคือแบบวิ่งออกกำลังกายเลือดสูบฉีดปากเขาจะแบบชมพูแต่อันนี้วิ่งไปคือแบบนึกว่าโดนงูพิษกัดอะ
อ่า
คือแบบเริ่มซีดจนแบบเริ่มติดม่วงอ่ะ คือวันนั้นใส่ชุดสีชมพูได้มาจะ reflect จากพระอาทิตย์แล้วขึ้นมาที่ปากก็แบบไม่รู้
เอาก็คือ reflect มาที่สองชมพูแล้วก็ปากม่วง
ใช่ปากม่วงเลย คือไม่แน่ใจว่าโดนงูกัดหรือว่าเหนื่อยจะแบบจะวูบ
แล้วเราก็แบบกลัวเสียฟอร์มไหมเราแบบไม่อยากให้แบบกลัวเป็นภาระเพื่อนเดี๋ยวทุกคนจะรอ
ใช่
ก็ซัดเต็มเลยมันแบบวิ่งไวแค่ไหนผมก็จะไวเท่านั้นน่ะ
เออ นี่ก็ไปหันไปถามแล้วนานี้ไหวปะอันนี้ก็บอก
นั่นแหละครับ
ฮะอะไรนะ ไหว อย่างเงี้ย
เราไม่น่าถามเพื่อนเลยตอนนั้น
จริง
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วตอนนี้นาวันนี้ไหวไหม
ไอ้นะครับ
ตอนนี้นานี้ไหวไหม
ขอให้ได้แข็งแรงอีกนิดนึงเอาร่างกายเก็บไว้ไปถ่ายอู ใช่
ตอนนี้ไหว
อ๋อตอนนี้เหรอครับไหวสิ
แต่ไม่เห็นไม่ไหว
ฝั่งไหน
เอากล้องกลางมา
เดี๋ยวมองกล้องใหญ่ให้หน่อย
ใช่
พี่อัน